တိုင်းစားရည်တဲ့အခါမှာဥပမာတွေအများကြီးလဲပေးခြင်းနဲ့စကြတော့လေရှေးကြီးမြေးခြင်းဘူးဒါဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဒါဆိုရင်တော့ယုံကြည်စိတ်ချစွာအကူလိုရတဲ့သူ့လေးရှိပါတယ်သူ့နံမည်ကတော့ဘိုင်ယန်ໃຫຍ່လို့ခေါ်ပါတယ်ဘိုင်ယန်ໃຫຍ່လို့ပြောရင်လောလီငယ်အရှိအနောက်那နေရာမှာဘိုင်ယန်น้อยလေးပါပါတယ် သူကဘာလှုပ်လှုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင်အမျိုးအစားတူတဲ့အရာတွေကိုအများကြီးရေးပြနေစရာမလိုဘဲနဲ့သဘောပေါက်သွားစေတာပါမြန်မာစကားမှာဆိုရင်တော့အဆရှိတဖြစ်ဆိုရဲစကားလုံးနဲ့တူပါတယ်အမျိုးစားတူတယ်လို့ပြောတဲ့နေရာမှာဟိုမှာတရိษံဆိုတရိษံအတီးဆိုအတီးအပင်ဆိုအပင်အယောင်ဆိုအယောင်ဒီလိုမျိုးအမျိုးစားတူတာကိုပြောတာပါအဲ့တော့ဘိုင်ယန်ညကြီးထဲထားတဲ့ဆိုရင်ဘယ်လိုဖတ်မလဲဆိုတော့နှစ်နည်းရှိပါတယ်တစ်ခုကလ โลพาปบบิโอนาวตามิโอกะและอื่นๆโลพยายามมาบา้าเอออุปมาลียงเจียวแมโปรกผักหลายชนิดกับพราวเพร็กตำเลง,ง,งมะเขือแอนนามาใบยันใหญ่เททาบาร์ดะแล้วได้ไปกะอเมริกา,เ,กาเป็นเซงไนโอตีเกมมอนดีเน่คยัคยยนดีซาเรดีน,นันเน่ไซทาร์เร่โลเพียชนินาบะเอ็กามา บันใหญ่ปลาไหลปลารลภะแม่ปลาธรมะตมิลกะและในตรงบีพะแม่แต่สุระแม่ปลวกผักหลายชนิดเช่นกะเพราพริกตำเลงมะเขือและเน้าตมิลกะแม่ปลวกผักหลายชนิดเช่นกะเพราพริกตำเลงมะเขือและอื่นอเอร้อนใจเดนนี้นันดีชีเด ในแต่อนนี้พายาบาเดและในพชมพและอื่นๆในพชมพะปาเอลิสกาและอื่นๆในพยาามใจบาเด้วจอาในป่ามีสัตว์หลายชนิดเช่นช้างเสือลิงใบใหญ่เอเนียกโตเทมาตริสันดวเอมิอาจิชเดอุปมาเซจ้า เมียวอาซาชิตะเพียงฉลอแพมไโซเย,ยในป่ามีสัตว์หลายชนิดเช่นช้างเสือลิงและน่ตัวมีอุปยังพพมไหมในป่ามีสัตว์หลายชนิดเช่นช้างเสือลิงและอื่นๆอ,อุปมาณนักเธอจะคจรุบเยอะจีไหมฉันอยากไปเที่ยวหลายประเทศเช่นญี่ปุ่น เกาหลีนอร์เวย์บบเยนใหญ่ได้แบบนี้งา,นางนในงานนุ่มย่าจิโกเลตว่าเชนไะงอุปมาสว่วนใหญี่ปุ่นคอร์รีอนอร์เวย์ซาชิดนะะเพียงพอเนาะแต่ส่วนใหญ่ภายนีั้นนี้เนี่ยพะแม๊ฉันอยากไปเที่ยวหลายประเทศเช่นญี่ป,ปุ่นเกาหลีนอร์เวย์ละนอกจะนีว่าฉันอยากไปเที่ยวหลายประเทศเช่น ญี Hoy, ality, ่ปุ ana, so, hey, ่นเกาหลีนอร์เวย์และอื่นๆเอ้อใบยันใหญ่ก็ต้องตัดได้ส่วนรู้ຊິຫຍັງတစ်ခາດຕິເອີ້ໂຄກະອະຍາຈິບໍ່ຕີຜູ້ឧបມາໄລເປຊິນເດສອນໂຄຕີແດໂຕຫນູຫນະຫນູເລີໂອບິຍໍໄປແຍນໃຫຍ່ເທ່ຊາໄລໂລຍາບາແດດາສອນນາຊອງແນດູພິພິຜັດແດດູພິພິໂຕອັນດຶຊັດບິຍໍຊິນຊາບາໄລເໝເອີ້ລະລູເລຈາລູຢາໄດ້ບໍນໍເອເຄບາຍບາຍ